ขอนำเสนอพระเอกเสียงมหาเสน่ห์พระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทอง รับบทบาทเป็นราเชน และนางเอกน้องแอ๋ม ฉัตรภาครับ ขอเสียงปรบมือนะครับกับพระเอกเสียงมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองและน้องแอ๋ม ฉัตรภาครับ
โอ้คนสวยแก้มใส น้องจงได้รับด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อยากรวมหมอนนอนคู่แม่ชมพอตัวเนื้อดีโปรดปราณีหน่อยนะ พี่มอบใจ
พูดจริงหรือเปล่า
ให้เจ้าจริง ใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ายามเหยียดเกลียดหน้ารับรักพี่ยา หน่อยน้อ
นี่คือมิติความสวยงามการแสดงของพระเอกบุญส่งธงชัยครับ
ไม่ อยากเชื่อคำชายแม้ระงายก็โง่ อย่ามาโม้ ได้ไหม
สวยจังเลย
พูดคำหวานหวานไว้ แม้ถ้าใครเชื่อคำ ก็ต้องน้ำตาคอ ถ้ารักจริง ให้รีบจองอยากได้ ครอง
ทำไงจ๊ะ
ก็รีบขออยากรวมห้อง
อ๋อ
นอนหอรีบมาขอสิพี่ค่ะ
โทรศัพท์ พี่จะขอแต่ก็ ยังเขิ
เขินอะไรคนนั่งเยอะแยะ
น ไม่มีเงินก็คงหมดทาง
อย่าคิดรวมห้อง
โอ้โหแม่คุณเอ๋ย
ก็ต้องรีบหา
หาอะไรจ๊ะ
หาเงินตามาแต่ง
กลุ่มอุราเหลือหลายรักคงไป ไม่รอดเพราะค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้นพี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่ง นายแน่
จะหาเงินมาสร้างหอ
อย่าตัดทอ สินสอดแพ
พี่จะรีบจัดแจงหาเงินเบิกแดงแต่งเจ้าเลยเชียว
ง พูดจริงๆนะ
พี่จะขอแต่ก็ ยังเขิน
หนักหรือเปล่า
ไม่มีเงินก็คงหมดค่า
อย่าคิดรวมห้อง ก็ต้องรีบหา
โอ้ยอยากเอากลับบ้านจังเลยนะอีกคนเนี้ย
หาเงินตา มาแต่ง
กลุ่มอุราเหลือลายรักคงไปไม่รอดเพราะค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาเหมือนที่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่ง นายแน่
จะหาเงินมาสร้างหอ
อย่าตัดทอง สินสอดแพง
พี่จะรีบจัดแจง หาเงินปึกแดงแต่งเจ้าเลยเชียว
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย
เสียงเอะอะโวยวาย
เสด็จพี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนใจเย็นตายแล้ว
ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยว
เอ้า
เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนไล่ปั้มฉันมา มันจะตายแน่ๆเลยฉันขอโทษ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนทำไม
เสด็จพี่ ไม่ได้นี่ของน้อง
เอาเหรอ
กอดผิดกอดถูกไม่เห็นมีใครมากอดกูมั่งวะน่ะเลยนะ
กอดผิดคนแล้ว
ไว้ใจไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อน ท่านพี่รอก่อนพระเจ้าค่ะเคลียร์กันก่อนเลยเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าเผลอเมื่อไหร่อะเจอกัน
เฮ้ย
ขอรับรางวัลก่อนนะ
ของเขาเนี่ย
เอาเหรอ
เนี่ยทำไมไม่กอดล่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ฉันไม่ชอบไง
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไปหาคนที่อื่นที่ดีกว่าเฮ้ย
ไม่มีใครเอาสักคนหนึ่งเลย
ขอบคุณนะฮะรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินรับเชิญแล้วก็ศิลปินฝ่ายหญิงนะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
กราบขอบพระคุณนะครับ
รางวัลจากท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่
ไปยืนตรงนู้นเลย เดี๋ยวมาแย่งของฉัน
มาเป็นกำลังใจให้กับผมพระเอกเบิร์ดเดย์นะครับวันนี้มารับเชิญกับ
ทำอะไรเนี่ย ไม่อายคนอื่นเขาหรือไง
ทำไมอ่ะ
พี่เอธงชัยนะฮะ
ไม่ได้เรียบร้อยเหมือนเธอนี่
ปลุกว่าผู้ชายมาแบบเนี้ยถ้าเกิดพระเจ้าอารู้ขึ้นมาเขาจะว่ายังไง
ขอบคุณครับ ได้ไหมครับ ขอบคุณ ครับ
ไม่ได้ไล่ปั้มเลยก็แค่เล่นกันมาเฉย
นั่นน่ะสิ
แบบเนี้ย
เนี่ยวิ่งไล่ป้ามาทำไมทำไมนั่นแล้ว
ๆนี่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  นี่อ่ะ
ฉันตายแน่ๆเลยอะ
ขอบคุณครับ
มานี่
เดี๋ยว
เนี่ย
เลย
ก่อน
ดูสิต้องช่วยฉันนะยังไง
โอ้โห
อ๋อ
ก็ช่วยช่วยฉันด้วย
โอ้พระองค์
โอ้โห
ฮะ
พระองค์หนักกว่าไอ้คนนี้อีกแล้วนะ
กูไม่รู้ใครเลยเชื่อแล้ว
ก็ก็ฉัน
ใช่
ล่ะว่าของขาดอ่ะ
ไม่ชอบ ก็ฉันไม่ชอบนางโกงอะฉันชอบนางเอกอะ
ขอขอบคุณน้องกวางขาขอบคุณรางวัลแม่ติ๋มที่ฝากมาด้วยนะครับ
แล้วนางกงไม่มีหัวใจหรือยังไง
ขอบคุณอานะครับ
นางโกงไม่เอานางโกงเสแสร้ง
ไม่ได้เสแสร้งเลยนะนี่ปกติเลย
รับรางวัลนานๆนะ
พอแล้วเนี่ยโอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มัวแต่รับ
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
รางวัลอยู่นั่นแหละ
หยุดก่อนเสด็จพี่
ทำไม
อันนี้คู่มั่นน้องพระเจ้าค่ะ
อ๋อลืมตัวพี่ลืมตัว
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่าแต่เธอเถอะ
ทำไม
ฮะ
สั่งสอนเลย
ทำไมถึง ไล่ป้าผู้ชายแบบนี้
ก็ฉันไปบอกชอบเขาทุกวันทำไมไม่ชอบฉันล่ะฉันถามจริงๆเลยฉันไม่สวยเหรอเนี่ย
นี่น้องน่ะสวยแต่ว่า
ใช่ไหม
จริงๆใช่ราเชนเนี่ยจู่ๆก็วิ่งป้ามฉันมาเลยพี่แทบเอาตัวไม่รอด
มันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำแบบนั้น
แหม
เอางี้ก็แล้วกันนะ ไอ้เรื่องรักใคร่กันเนี่ยเดี๋ยวพี่ราเชนเนี่ยจะนำเรื่องกราบทูลเสด็จพ่อ
จริงอะ
ถ้าหากเสด็จพ่อน่ะเล็งเห็นว่าเราทั้งสองคนน่ะเหมาะที่จะคู่กันและเดี๋ยวให้เสด็จพ่อน่ะจัดงานแต่งงานให้
จริงนะ
ใช่เอางี้ก็แล้วกัน
เข้าใจไหมเนี่ย
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุก
เข้าใจแล้ว
กูเหมือนกลัว
คนน่ะ จะต้องขึ้นเฝ้าองค์บิดา
พะยังอ่ะ
เร่งขึ้นเฝ้าองค์บิดาดีกว่า
เพคะ
ไปจ้ะน้องไปกับพี่นะ
ป่ะพี่
ไปดิไปด้วย
ไปเลย
ขึ้นเฝ้าเลย
นึกว่าจะไม่มีใครห่วงซะแล้วนึกว่าจะไม่มีใครห่วงหม่อมฉันซะแล้วรอด้วย